สบายดีทุกคนทุกคนต้องมองทุกบอนเฮ้อ สิมาตำมะขะโพด สบายดีเด้อทุกคนทุกคน ตำมะขะโพดกินตอนบ่ายๆ นั่งอยากนอนเลยเดี๋ยวนี้นะ ลุงเสืออึ้งลึงอยู่ เอาหวกหนักลังเอา เฮาก็สิมาหั่นข้าวโพดก่อนทุกคน มะข้าวโพดก็หน่อยโพดเนาะ มีดถ้าบ่เข้าทีนะ มื้อนี้อากาศร้อนนะทุกคน ร้อนแล้ว หวาน ทำนี่พอดีอยู่ บ่ได้พาวบ่ได้ฮีด ค่อยไปเนาะ ยำกินน้ำมันหวาน สิจำแต่มันเผา ขอโทษเด้อ นาตาลีเคยกินอันนี้นะ อันนี้นะ อากาศร้อนนกเขาฮ้องเนี่ย มันบ่หนาว ว้าย ทั้งสิตำใส่นำกันได้นะ อ้ายตกใจเด้ งัวมาลีอยู่นี่ น้ำตาล <coughs> น้ำตาลปี๊บ มักพริกบ่เอาเผ็ดเฮ้ย เอาหน่วยหนึ่งกับครึ่งก็พอ เราบ่มักเผ็ด สองหน่วย กระเทียมสองงีม น้ำตาล น้ำตาลทรายทุกคน ตำนานแหลก บักพริกมันแห้ง ได้ละ แหลกแล้ว เฮาก็จะเอาบักอันนี้ลงเลยทุกคน บักอันนี้นะ บักกล้วย <laughs> บักข้าวโพด ลงไปเลย อันยังไว้หย่ำผู้เดียวเท่านั้น สิปิดกล้องสิไปรี่หย่ำอีก หวานๆ มักเล่น ปาดลง ปาดลง เพื่อความส้ม ความเปรี้ยว ความนัว เอาลงหลายๆ เลย มันจั่งนัว จุเพิ่น อันเพิ่นว่าสิถามคือบ่ปาดไว้ก่อน <laughs> บ่ปาดดอก ปาดไปนี่แหละ แป้งนัวบัดนี้เฮ้ย เปลือง เปลืองแป้งนัวนะ บ่ต้องใส่หลายเด้อแป้งนัว อย่ามันดัน มันจะเกือบโพดเนาะ ใส่จักหน่อย อ่ะ ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวค่อยซีมใหม่ ยังสิซีมอยู่ น้ำปลา บ่วงหนึ่ง ว้าย คือดำแท้วะ มื้อนี้บ่เรียบร้อยเด้อ ขออนุญาตบัดคำหลายๆ ขอโทษขออภัย ปลาแดก หยวกๆ เลยทุกคน นี่ ตอนแรกเขาว่ามันหน่อย บ่ได้หน่อยเด้อ มันปลาหลายๆ นึง ตำเข้าไป จั่งซีมมากัน น้ำปลาเห็นบ่นะ น้อยหนึ่ง หาแต่นี่แหละซีม เพื่อสิแล้วซีมหลายนะ ต้องเอาคักๆ จั่งกิน มันจะถืกปากเฮา อ้าว มาก็มาเผา ตำบักหุ่งกับเผา เคยจับแล้ว นางสิกินกับข้าวเจ้านะ หุงข้าวเจ้าหม้อหนึ่ง แซ่บแซ่บทุกคน ผักกะหล่ำ แล้วเลยเด้อมากิน กินกับข้าวเจ้า โอ๊ย เข้ากันขนาด แซ่บแท้ ว่า ผม แชบคักขนาด กินกับข้าวเจ้า เข้ากันขนาด คือว่าเริ่มเหลื่อมเนาะ มันแดดส่องทุกคน มาเด้อ ถ้าว่าถืกอกถืกใจก็กดติดตามให้เบิ่งแหน่เด้อทุกผู้ทุกคน มื้อนี้พาตำหมากข้าวโพด กินกับข้าวเจ้า แซ่บแซ่บ ผม อีต้นหมา มันมานอนเฝ้าหามันอยาก จักจะเอาหยังให้กิน ตำหมากข้าวโพดมันก็อยาก หมาอันพี่น้องนี่แหละ มันมานอนเฝ้า แซ่บแฮงทุกคน ออกเปรี้ยวๆ เฮาใส่หมากเล่นหลายมันเปรี้ยวนะ ส้มเปรี้ยวๆ ส้มๆ นั่นละ ไปแล้ว พ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีจ้า